สวัสดีครับผมพีนะครับตอนนี้มาเล่น Rainbow Six เป็น EP ที่ 3 นะครับ เป็น EP ที่ 3 ของหัดเล่น The Series นะครับผม นี่เป็นยังไงไปดู ดูไปดูไปดูดูดู ครับ ด่านนี้ก็เคยเล่นแล้วนะครับ แล้วนี่ส่วนใหญ่เขาจะเล่นชั้น2อุ้ยโดนแย่งมาก ยอดไปเลย ดีหน้าดีหน้า กินดีฮะ skin บิ๊กไอ บิ๊กไอหล่อเท่ skin แบ็คไอนะ เฮ้ย นี่จะยิงได้ไหม EP นี้จะยิงได้ไหมไปดูก็พูดดังไม่ได้เหมือนเดิมนะครับอันนี้เที่ยงคืน เรา render ลงเลย render สักวันนี่แหละ จะ render พรุ่งนี้หรือวันนี้ก็ได้นะ ถ้า render วันนี้ลงเลย รีบพอดีรีบ อยากเป็นยูทูบเบอร์ต้องรีบ โอเคครับ ด่านนี้ มีอีล่านะบัณฑิตฟรอสแล้วก็มิวตัวหนึ่ง อยู่กาลาดเขาเรียกกาลาดใช่ไหมตรงนี้ เฮ้ยโดนแล้วโดนแล้ว เซฟโดนดีกว่า คุยกับเอ็ดดีกว่านะ จะได้เกิดมาเป็นเอ็ดหยอก ไปฮะไปฮะ ไปฮะไปฮะ เอ้าโดน ตอนนี้หรือเปล่า นี่เอาร่างปลอมไปเช็คนะ skill passive อยู่ทางซ้ายนะ โอเคบัณฑิต ข้างบนนะ โอ้ยิงไม่โดน เอาวะผมไม่ได้ทำอะไรวะแต่ผมก็ ไม่ตายอะครับ ผมก็ไม่ตายอะครับน้องๆคือด่านนี้ไอ้ตรงนั้นอะไอ้ทางเข้าที่ผมเข้ามันบุกยากนะผมว่าเพราะว่ามันแบบ เราต้องระวังทั้งอีกฝั่งหนึ่งที่มีกระจกมิล่านะครับแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งที่แบบเป็นทางวงกลมวงกลมเมื่อกี้นะ โซเฟียรับสนิทตลอดคืน ไม่ได้สปอนเซอร์นะ อยากพูดก็พูด เขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ฉัน ขอจบไปแล้วครับ3เกม จะได้ไปนอน ขอจบไวๆได้ไหม ขอจบไวๆนะครับผม3เกมจะได้ไปนอนนะ ตอนนี้เพื่อนก็มาอยู่ในดิสแล้วนะครับ ห้องเดิมเหรอ ไม่ใช่ห้องเดิม มีมิล่าเหมือนเดิม มีด็อกมิล่ามีตัวอะไรกัน อีกตัวหนึ่งหาไม่เจอ ก็มันมี ไอ้นี่ให้ผมระเบิดหรือเปล่า ไม่มี ได้ assist นะครับตัวนี้ ไม่เห็นตัว ผมไม่เห็นตัว เฮ้ย สวยได้ assist ว่ะ assist ล้วนเลยนี่ไงผมก็พัฒนานะ ไม่ตายแล้วนะแต่ก็แค่แบบไม่ค่อยเห็นตัว ตัวช้าไปหน่อย ผมว่าน่าอยู่ We can get นะ 3-0 แบบ easy easy เล่นเป็น อีลาแล้วอยากเล่นอีลา อีลาเอ่ย ไอคีทอดเจ้าดีนะ สุดยอดเพลงดีมีคุณภาพ ของกูเต้ย โปรโมท มีจิวว่าอีล่า อันนี้ผมว่าผมจะยิงนะ สองสามตัว ไม่ได้ยิงนะพูดไปงั้นแหละ สุดท้ายก็ยิงไม่ได้ ไม่รู้ฮะไม่ลองก็ไม่รู้ ต้องลองเลยนะทำอะไรมันต้องลองก่อนมันจะได้รู้ว่าทำได้ไหมถ้าทำไม่ได้มันก็ ช่างมันอะ เริ่มใหม่ ง่ายดิ ได้ยินเสียงโดนนะ เข้าไปแล้ว มีโดนอยู่ในนี้ตัวหนึ่งนะนายพวกนายฆ่ามันหรือยัง บนหัวมีคนดามแล้ว โอเค โอ้กล้องดูไม่ได้เลย มาแบบว่า ทางนี้ ทำหลุมมาแล้ว เหมือนเขาจะรู้เหมือนเขาจะรู้ โอ้โหโล่ You can see four man. เฮ้ย ยิงได้ว่ะ โอ้โห 3-0 โอเคครับก็เกมนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ใครชอบกดไลค์ ใครใช่กดแชร์นะครับ ขอบคุณมากครับที่รับชม ขอบคุณมากครับ ติดตามกันอย่างนี้ตลอดนะครับผมครับ